ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ที่จะทำให้พี่ชายกับน้องชายนี่ ไอ้น้องสาวรักกันนะคะ แมวสองตัวนี้ดิฉันเก็บมาเลี้ยงค่ะ ตัวดำนี่เก็บมาเลี้ยงได้ 4 ปี ส่วนสีขาวนี่นะคะ เก็บมาเลี้ยงเพิ่งจะได้ 3 เดือนค่ะ แต่ว่าก็ฉีดวัคซีนแล้ว มาอยู่ด้วยกันใหม่ๆ ก็โห ตบกันยิ่งกว่านะคะ โดยเฉพาะอีขาวนี่ไม่ได้กลัวใครเลยค่ะ ใหญ่แค่ไหนมันก็กระโดดใส่นะ จริงๆ แต่ตอนนี้โห รักกันกอดกันนะคะ เลียขนทำความสะอาดให้กันนะคะ แต่พี่ดำนี่คืออย่างเขาตัวใหญ่เนาะ น้ำหนัก 7-8 กิโลเนี่ย นั่งทับน้องทีน้องก็ร้องแอะนะคะ เนี่ย อีขาวนี่ก็ไม่ใช่เล่นนะคะ ไม่กลัวนะคะ ตัวใหญ่แค่ไหนนางก็วิ่งใส่นะ ตอนนี้ก็รักกันกอดกันนะคะ ช่วงนี้ฤดูหนาว เด็กๆ ก็จะอยู่แต่ในบ้านค่ะ ไม่ได้ออกข้างนอก เพราะว่าข้างนอกก็เป็นหิมะแล้วก็หนาวเนาะ เขาก็จะอาศัยนอนหน้าเตาไฟกันทั้งสองตัวอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าดิฉันไปอยู่บนเตียงนอน เขาก็จะตามไปนอนบนเตียงนอน ถ้าดิฉันมาอยู่ห้องนั่งเล่นนะคะ มาผิงไฟอย่างเงี้ย เขาก็จะตามกันมานอนในกะลังไม้อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็รักกันกอดกัน ก็ดีใจนะคะ ที่ตัดสินใจไม่ผิดที่เก็บน้องขาว น้องข้าวขาวมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ดำก็ได้เพื่อนเล่นวิ่งตะครุบกันลดไขมันหน้าท้องไปได้เยอะเลยค่ะ